เต้บอกว่าอย่างนี้ฮะคุณผู้ฟังครับบอกว่าเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้นะครับพี่เลียว คุณย่าผมนั้นเสียฮะ แล้ววันนั้นก็เรียกว่านิมนต์พระมาสวด แต่คราวนี้ ผมเป็นคนไปรับไปส่งพระนะครับ ทั้ง7วันเลย เรื่องของเรื่องก็คือในคืนก่อนวันสุดท้ายครับคุณผู้ฟัง เต้บอกว่าผมก็รับแล้วก็ส่งพระเหมือนเดิม ในตอนที่ส่ง ในตอนที่ไปส่งในวัดนั้น ช่วงนั้นก็ราวๆ4 ทุ่มกว่าๆครับพี่ แล้วคราวนี้ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้ผมรออยู่ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวจะเอาพระมาให้ เพื่อไว้แจก ในตอนเผาฮะคือคุณย่าของผมนั้นเนี่ยกับหลวงพ่อท่านน่ะ เรียกว่าสนิทกันเขาเรียกว่าอุปถากนะฮะอย่าให้โยมอุปถาก เพราะคุณย่านั้นเคยอุปถัมภ์หลวงพ่อตั้งแต่ท่านบวชใหม่ๆจนปัจจุบันนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วครับ ผมก็นั่งรอเขาเรียกว่าศรัทธานะขออภัยนะเขาเรียกศรัทธา ผมก็นั่งรอท่านอยู่แถวแถวรถนั่นแหละครับซึ่งต้องบอกว่ามันมืดมากๆครับพี่เลียวบริเวณวัดนั้น แล้วคราวนี้ผมก็นั่งรอหลวงพ่อราวๆ10 นาทีก็มีลุงคนหนึ่งฮะ ลุงคนหนึ่งแกเดินผ่านหลังรถผมมา ผมก็เลยถามลุงว่า คุณลุงกุฏิเจ้าอาวาสอยู่ไหนครับ ลุงแกก็บอกว่าอยู่ตรงนั้นแกก็ชี้ไป แต่มันมืดจนผมมองไม่เห็นหรอกครับ แล้วลุงคนนั้นแกก็บอกว่า ไม่ต้องไปหรอกท่านกำลังนับของอยู่เดี๋ยวก็เอามาให้ ผมก็งงครับ เลยเรียกว่าลุงรู้เหรอว่าอะไรมันเป็นคำถามในใจนะพี่นะเขาบอกมันเป็นความถามในใจครับพี่เลียว แล้วลุงแกก็ยิ้มฮะ จากนั้นลุงก็บอกว่าลุงรู้สิ ท่านไปเอาพระให้ เอาผมอึ้งอีกฮะ เหมือนแกได้ยินความคิดฮะ เราก็เลย คิดอีกว่าเอ๊ะย่าผมตายนี่แกจะรู้บ้างไหมเนี่ยคือคิดเล่นๆนะครับพี่เลียว ปรากฏว่า แกก็บอกว่ารู้ว่าย่าเสียใช่ไหมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไม่นานแกก็มาหาเอง แล้วแกก็เดินไปฮะผมก็เลยถามตามหลังลุงเป็นหมอดูเหรอแกก็โบกมือว่าไม่ใช่เอ้า อย่าบอกนะว่าลุงเป็นปู่จานปู่จานเหรอลุงแกก็ชูนิ้วโป้งให้ฮะแล้วก็เดินลับไปฮะหลังศาลาฮะ คราวนี้ หลวงพ่อก็เดินมาเอาพระมาให้ประมาณ150องค์หลวงพ่อท่านก็บอกว่านานไปหน่อยนะพอดีกำลังนับ เต้ก็บอกว่า ผมเลยบอกไปว่าผมทราบแล้วครับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไง อ๋อพอดีคุณลุงที่เพิ่งเดินไปเมื่อตะกี้นี่ครับ เขาบอกว่าหลวงพ่อกำลังนับพระให้ หลวงพ่อก็ถามเรื่องพระเนี่ยหลวงพ่อไม่เคย หลวงพ่อให้ไว้เนี่ยเพื่อช่วยงานนะไม่มีใครรู้นะไม่เคยบอกใคร เต้บอกผมงงหนักเลยพี่เลียว แต่ลุงปู่จานแกบอกแบบนี้ครับท่านก็ทวนคำปู่จานปู่จานไหน ผมก็ตอบว่าไม่ทราบเหมือนกันครับแก่ๆใส่เสื้อขาวพาดผ้า นุ่งเตี่ยวเมืองครับ หลวงพ่อก็บอกว่าไม่มีหรอก ผมก็เลยบอกว่าอ่ะ แล้วแกบอกว่าย่าผมจะมาหาไม่นานนี้เอาหลวงพ่อยิ่ง เรียกว่าถามต่อเลยฮะผมก็ ไม่รู้จะตอบท่านยังไงก็เลยอ่ะไม่รบกวนท่านดีกว่าดึกแล้วก็เลยขอกลับก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อ หลังจากนั้นวันต่อมาครับเต้บอกว่าผมไปรับท่านอีกครับพี่เลียว ท่านก็เอารูปมาให้ผมดู4ใบเป็นรูปงานบุญของวัดนะครับ แล้วท่านก็ชี้ให้ผมว่าอ่ะมีคนในรูปคนไหนรู้จักหรือว่าคุ้นหน้าไหม พอผมดูรูปแรกปุ๊บผมว่านี่ไงลุงคนนี้ไงเมื่อคืนที่เจอ ส่วนรูปที่เหลือก็ไม่คุ้นใครเลย นะฮะ หลวงพ่อท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า ลุงแกเป็นปู่จานจริงๆ ผมก็บอกครับเพราะเมื่อคืนผมก็ถามไปแกก็ไม่ตอบแกก็เดินไปหลังศาลา แต่แกก็ชูนิ้วโป้งให้ผมนะครับเหมือนกับว่าใช่ใช่ใช่หลวงพ่อบอกว่าแต่ แกตายไป8 ปีแล้ว ท่านก็หันไปถาม พระลูกวัด นะฮะท่านก็รับประมาณว่าคือประมาณว่าอ่ะลองให้พระลูกวัดดู ผมก็เอาให้ท่านดู พระลูกวัดหลวงพี่ท่านก็บอกว่าโอ้ แกตายนานแล้วนี่ หลวงพี่ก็ถามว่า โยมเจอเหรอ เต้ก็บอกว่าเจอครับเมื่อคืนนี้ครับ ตอนรอหลวงพ่อที่วัดครับ ผมขนลุกเลยพี่เลียว ผมขนลุก จนกระทั่งถึงบ้านน่ะ คือหลังจากที่ไปส่งท่านแล้วเนี่ย แล้วพอ ตอนส่งท่านที่วัดนะฮะผมก็ชี้ให้ หลวงพี่ท่านดูว่าตรงนี้เลยหลวงพี่ที่ลุงแกผ่านมาตรงนี้เลยเพราะผมจอดรถตรงนี้แล้วผมก็เจอแกตรงนี้ด้วยแล้วก็ชี้ไปว่านู่นแล้วแกเดินหายไปทางท้ายศาลานั่นครับ หลวงพี่ท่านก็บอกว่าอ๋อกูแกอยู่ด้านหลังนั่นฮะก็คือเจดีย์ที่ใส่กระดูกแหละ พรุ่งนี้โยมลงมาดูสิ หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับไปใจก็คิดนะพรุ่งนี้จะมาดีไม่มาดีแต่พรุ่งนี้น่าจะวุ่นๆเพราะว่าวันเผาผมก็เลยติดไว้ก่อนแต่ก็คิดไว้ยังไงก็ต้องมาดูให้ได้ฮะ แล้วจากนั้นวันต่อมาหลังจากเผาหญ้าเรียบร้อยก็เก็บกระดูกเอาไว้ที่บ้านฮะ พี่เลียวครับ ในคืนนั้นผมฝันเห็นย่าฮะ ผมฝันเห็นคุณย่ามาหาผมจริงๆครับ แกมาแบบสวยเลย สุขภาพดีด้วย คือเดินเหินคล่องไม่เหมือนกับตอนที่ป่วยฮะ ทำให้ผมนึกถึงคำของลุงคนนั้นว่าอีกไม่กี่วันย่าก็จะมาหาผม แล้วก็มาจริงๆครับ หลังจากวันนั้นไม่กี่วันครับพี่เลียวเต้บอกว่าผมก็ไปที่วัดจริงๆครับผมไปแล้วก็ไปดูด้านหลังศาลาการประเรียนฮะ ปรากฏว่า ด้านหลังศาลาการประเรียนนั้นเป็นกู่จริงๆครับคุณผู้ฟัง มีรูปปู่จานพร้อมเลย ผมก็เลยเอา เรียกว่าจุดธูปไหว้แกครับ มันเป็นครั้งแรกจริงๆครับพี่ที่เห็นแบบนี้แทบจะไม่เชื่อเหมือนกัน ถ้าผมไม่เจอกับตัวเองครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เต้นั้นส่งมาให้ฮะ นะครับ คือทุกสิ่งอันนั้นสามารถเป็นไปได้คุณผู้ฟัง ผมไม่การันตีว่าณวันนี้คุณไม่เคยเจอแต่ก็ไม่การันตีว่าอนาคตจะเจอหรือเปล่าแต่ที่การันตี ที่เรียกว่ามั่นใจ 100% ก็คือ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าครับ สิ่งที่จะตามคุณไปก็คือความดีบุญกุศล หรือไม่ก็ความชั่ว นั่นก็คือการลงสู่อบายภูมิ